ออ้าวเข้าเลยโอ้โหออโต้นำสองหนึ่งครับ
มอเตอร์แกง
เอาก็แข่งกันไงลูกเอาเอาโอเค
ดีปะ
อ้าวเบอร์อีกกังหันไม่เอาลูกออโต้ได้อะไรโอ้เกมเล่นไปเล่นกันสองคนใช่ปะแล้วพี่แอลได้อะไรครับป๊าป๊าดูสิเอาหยิบมาสิคะ โอ้ที่เป่าฟอไปเล่นน้ำใช่ไหม เรา เรากลับบ้านกันเลยไหม
จะไปเล่นนานเหรอ ไม่หรอ แอล แอล Auto channel มันคือลิปสติกของ ดีปะ
อ้าวเบอร์อีกกังหันไม่เอาลูกออโต้ได้อะไรโอ้เกมเล่นไปเล่นกันสองคนใช่ปะแล้วพี่แอลได้อะไรครับป๊าป๊าดูสิเอาหยิบมาสิคะ โอ้ที่เป่าฟอไปเล่นน้ำใช่ไหม เรา เรากลับบ้านกันเลยไหม
มันจะมีของเล่นมาจากเชอรี่มอล
อ๋อโอเคคืออะไรคะ
คือคือเครื่องเล่น
โอ้ออโต้อะของออโต้ใช่ปะเรามาเล่นกันไหม โอเคมาเดี๋ยวพาแกะให้นะ
ที่เราแกะเสร็จแล้วคือเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างคือเกิล
นี่ โก
คือที่ไฟ
ที่ใส่ถาดรองเนาะอันนี้เป็นอ๋อไอตัวนี้เป็นตัวที่มันเตะดึงดึงอย่างนี้ไงโอเคเราเดี๋ยวเรามาประกอบมาก่อนเนาะ
โอเค
โอเคโอเค
ประกอบ แล้วลองประกอบกัน มา เรามาลองเล่นกันเลยนะคะ
โอเคเอาเลยลุย อืมแข่งขันกันนะครับตอนนี้เอาโต้ระวังโดนริงเข้านะ เอาโต้เร็วเร็ว เออ หนูหนูก็ดันตรงนี้ดิเออ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ลูกไม่ได้หนูนี่หนูหนูดันแบบนี้เออเห็นไหม เอาโต้อยู่ไหนของออโต้อ่ะอ้าวออโต้โดนเลย เอาโต้นี่เอามายิงโต้ยิงนี้ตุ้งเอ้ยเสมอแล้วอ่านี่มีสกอร์ด้วย หนึ่งหนึ่งแล้วครับ หนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะพอพอเอาโต้เอาเตรียมเตรียมรับเตรียมรับใหญ่ใหญ่บอลเข้าโกเอาโต้ยิง
อย่า
อ่า เออ
อย่า
เอออ้าวเข้าเลยโอ้โหออโต้นำสองหนึ่งครับ
มอเตอร์แกง
เอาก็แข่งกันไงลูกเอาเอาโอเค
มอแกง
เอาออโต้อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนครับอ้าวออโต้เร็ว โอ้เอาโอ้โหโดนอีกแล้วครับสามหนึ่งโอ้โหโต้นำเว้ยเตียวนี้อ้าวเอาพี่เอาจับขึ้นมาสู้เขา สู้ออโต้ให้ได้ยิง ฮึบเออสามสองโต้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเกมเริ่ม อ้าวโหเป็นสี่สองแอลเอ้ยเออสี่สาม
จ้าจ้าจ้า
เอาโต้เร็วเอาโต้มั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาสี่เท่าแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
Okay.
ย่า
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 ย่าเอา ห้าสี่จับยัดกันเลยเอาโต้นำแล้วเอาเร็วโอ้โหแอลยิงแรงด้วยห้าเท่า โอเค
ย่า
เออ
เราเข้ามาจากเหล็กเย้
สรุปสรุปใครชนะเสมอกันเย่ก่อน
เปิดกันเลย
เย่กัน
เย้
เย
บา
่
ย
บ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
แอลเอาโต้บ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องอาจากน้องก็ต้ด้วยนะคะบ๊ายบาย